มาถึงคิวของ OnePlus กันบ้างนะคะ วันนี้อุ้มอยู่กับทั้ง OnePlus 8 แล้วก็ OnePlus 8 Pro แต่ว่าคลิปนี้ค่ะอุ้มจะเน้นรีวิวไปที่ตัว OnePlus 8 Pro ที่มีอะไรน่าสนใจเยอะแยะมากมาย แต่ว่าใครอยากดู OnePlus 8 นะคะ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างภาพถ่ายตอนช่วงท้าย แล้วก็จะมีค่ะสีนี้ Interstellar Gold นะคะ สวยงามมากๆ เดี๋ยวมาดูกันช่วงท้ายว่า OnePlus 8 จะเป็นยังไง แต่ตอนนี้ไปดู OnePlus 8 Pro กันก่อนดีกว่า ไปดูที่เรื่องแรกคือเรื่องของกล้องค่ะสำหรับอุ้มนะคะ กล้องที่ดีต้องถ่ายได้ทุกสถานการณ์ได้เป็นอย่างดี เขาใช้คอนเซปต์ว่า Beyond Flagship เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณภาพที่ออกมาค่ะ อุ้มลองไปถ่ายภาพหลากหลายสถานการณ์นะคะ เริ่มจากภาพในเวลากลางวัน หรือว่าภาพที่แสงปกติกันก่อน คุณภาพภาพที่ถ่ายออกมานะคะ คมชัดสวยงาม ด้วยคุณภาพของเลนส์หลักนะคะ ที่ใช้เซ็นเซอร์ที่เป็น Sony IMX 689 แล้วก็นะคะมีเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ถึง 2.24 ไมครอน รวมทั้งนะคะค่า f เนี่ยยังอยู่ที่ 1.78 ทำให้นะคะไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพธรรมดา หรือกดไปถ่ายภาพแบบที่เป็น portrait เองก็ตาม ก็สามารถที่จะทำออกมาได้ดี ตัดขอบได้สวยงาม และที่สำคัญค่ะสำหรับคนที่ชอบไปถ่ายคนนะคะ skin tone เนี่ยออกมาดูดีเลยทีเดียว ไปดูกันต่อนะคะที่เรื่องของการถ่ายภาพแบบ Ultra Wide ค่ะ OnePlus 8 Pro ค่ะจะมาพร้อมกับเลนส์ Ultra Wide ความกว้างถึง 119.7 องศา ความละเอียดถึง 48 ล้านพิกเซลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าเลนส์ตัวนี้ค่ะ หลังจากที่อุ้มมาไปลองถ่ายดูเนี่ยเราก็ได้ภาพที่กว้างสมใจเนาะแล้วจากมุมมองที่รู้สึกว่าเฮ้ยธรรมดาพอใช้มุมมองที่กว้างแบบนี้ แล้วความคมชัดเนี่ยยังออกมาดีมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนำภาพเนี่ยความละเอียด 48 ล้านพิกเซลนะคะไปใช้ต่อได้เลยสำหรับการถ่ายแบบ Ultra Wide จากเจ้าตัว OnePlus 8 Pro นะคะ ยังมีอีกค่ะ ใครที่ชอบซูมนะคะ มาพร้อมกับเลนส์ที่เป็น telephoto ค่ะความละเอียด 8 ล้านพิกเซล สามารถทำนะคะ hybrid zoom ได้ที่ 3 เท่า แล้วก็ทำ digital zoom ได้ถึง 30 เท่าอีกด้วยสำหรับกล้องนะคะ ยังไม่พอค่ะ ยังมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นความเจ๋งที่เขาแอบเก็บไว้นะคะ คือตัวเลนส์ที่ชื่อว่า Color Filter Camera ค่ะ ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล f 2.4 เจ้าตัวนี้นะคะสามารถเนี่ยทำให้ภาพของเราเนี่ยใส่ฟิลเตอร์ต่างๆเนี่ยได้สวยงามมากยิ่งขึ้น แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็ทดลองนะคะ เอาไปถ่ายทะลุพลาสติกกัน ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นการนวัตกรรมหนึ่งที่ใส่มาแบบที่ทาง OnePlus เองก็ไม่ได้ตั้งใจจะบอกอะเนาะ แต่ว่าหลายๆคน test แล้วก็สามารถใช้งานได้อ่ะเดี๋ยวไปดูตัวอย่างวิดีโอกันต่อดีกว่าค่ะ
วันนี้นะคะเป็นวันแรกค่ะที่ได้ออกมาคาเฟ่แบบ Social Distancing นะคะ ก็ มาอยู่ที่ภูมิใจการ์เด้นค่ะ อยู่ตรงฝั่งธนเนี่ยแหละ แถวแถวพระราม2นะคะ เดี๋ยวอุ้มจะลองเดินให้ดูตอนนี้อุ้มใช้OnePlus นะคะ OnePlus 8 Pro เนี่ยในการถ่ายวิดีโอคลิปนี้อยู่นะจ๊ะ คือเมื่อกี้หลังจากที่ลองถ่ายนะคะ ชอบ skin tone ตอนถ่าย portrait มาก โดยเฉพาะกล้องหลังนะคะ ส่วนกล้องหน้าก็ถือว่าทำได้ดีกว่าเดิม แล้วก็วิดีโอว่าก็ถือว่าไม่ได้สั่นมากนะ เพราะว่านี่คือเดินแบบปกติเลยค่ะ ตัดสินใจกันดูนะคะตรงนี้สำหรับกล้องหน้าเดี๋ยวไปดูกล้องหลังกัน นี่กล้องหลังนะคะอุ้มลองเปิดโหมด Super Stable ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ นี่ก็เดินปกติเลย เชื่อว่าคนที่ชอบ OnePlus เนาะแล้วก็แบบ เอ๊ะ ถ้ามันดีเฉพาะเกมหรือเปล่า ถ่ายรูปดีหรือเปล่า บอกเลยว่า ตัวนี้สามารถที่จะทำเรื่องของภาพแล้วก็วิดีโอ ออกมาได้ดีด้วย ลองวิ่งให้ดู
ไปดูกันต่อที่ภาพในเวลากลางคืนเป็นยังไงบ้างดีกว่านะคะ ตัวนี้ค่ะ OnePlus 8 Pro จะมาพร้อมกับ Nightscape 3.0 ซึ่งทำให้การถ่ายภาพในเวลากลางคืนของเราเนี่ยง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าพอกดปุ๊บค่ะ รอสักแป๊บหนึ่งมันก็จะประมวลผล และภาพที่ออกมาสังเกตดูว่ามันสว่างขึ้น แต่ว่าไม่ได้สว่างจนเกินไปนัก ยังรู้สึกว่าเป็นภาพในเวลากลางคืนอยู่ และที่สำคัญนะคะคือการถ่ายภาพเนี่ยในเวลากลางคืนแต่ว่าใช้นะคะเลนส์ที่เป็น Ultra Wide ทำออกมาได้ดีมากเลยทีเดียว ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆ ถือว่าทำได้ดีสุดๆไปเลย เพราะว่าภาพที่เป็นภาพกว้างนะคะ ส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยคมชัด แต่ว่าเจ้าตัวนี้ค่ะถ่ายเวลากลางคืนออกมายังคมชัดอยู่ นอกจากภาพในเวลากลางคืนนะคะ ยังมีโหมดที่ชื่อว่า Smart Pet Capture เจ้าโหมดนี้นะคะ เราจะสามารถที่จะถ่ายสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้น อุ้มลองแล้วกับแมวอุ้มนะคะ ตอนนี้ใช้ได้กับแมวกับสุนัขนะคะ ตัวแมวเองเนี่ยสามารถที่จะแคปเนี่ยตัวหน้าเขาอะค่ะ คือมันจะโฟกัสไปที่หน้าของแมว ไม่ใช่เฉพาะหน้าคนแล้วนะสำหรับคนที่ใช้ OnePlus 8 Pro ค่ะยังไม่หมดเพียงแค่นี้ค่ะ ไปดูกล้องหน้ากันบ้างดีกว่า กล้องหน้าตัวนี้นะคะ จะมาพร้อมกับความละเอียด 16 ล้านพิกเซลค่ะ ใช้เซ็นเซอร์ที่เป็น Sony IMX471 นะคะ แล้วก็ค่า f จะอยู่ที่ 2.45 คุณภาพของกล้องหน้านะคะ ก็มีคือโดยรวมเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีนะคะ อาจจะแบบไม่ได้beauty จ๋าเหมือนแบรนด์อื่นๆค่ะ แต่ว่าก็ยังมีความคมชัด แล้วก็ทำเรื่องของหน้าชัดหลังเบลอออกมาได้สวยงามดีอีกด้วย ถือว่าสมบูรณ์แบบนะคะสำหรับกล้องของตัว OnePlus 8 Pro เรื่องต่อไปที่จะมา test กันนะคะ จะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่และการชาร์จนั่นเอง แบตตัวนี้นะคะ ความจุเนี่ยให้มาถึง 4,510 มิลลิแอมแปร์แล้วก็อึดมากๆ เพราะอุ้มเนี่ยเล่นเกมสะบั้นหันแหลกเลยค่ะ แบตก็ไม่หมดสักทีนะคะ สุดท้ายก็เหมือนเดิมค่ะ ต้องเปิดหนังค้างคืนไว้มันถึงจะหมดนะคะ ใช้รวมกันไปน่าจะ 14-15 ชั่วโมงได้สำหรับแบตเจ้าตัวนี้ค่ะ แล้วนอกจากนี้ค่ะเขายังมากับเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ อย่างเช่นการชาร์จไร้สายที่ชื่อว่า Warp Charge 30 Wireless Charging ค่ะ เป็นครั้งแรกนะคะที่เขาเนี่ยใส่เรื่องของการทำ Warp Charge ลงมาแบบที่เป็น Wireless ค่ะ เขาเคลมว่าใช้เวลาเพียงแค่ 30 นาทีเท่านั้นนะคะ แบตจาก0ขึ้นมาที่ 50 แล้วก็ระบบชาร์จเร็วนะคะ ตัว Warp Charge 30T เนี่ยยังอยู่เหมือนกันที่วันนี้จะมา test กันนะคะเขาบอกว่า 23 นาทีจะต้องได้แบต 50% จะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่ามา เริ่มเลยละกัน เสียบชาร์จเลยนะคะ confirm นะคะว่าอันนี้เหลือ0จริงๆนะ เพราะอุ้มเล่นหมดแล้ว ชาร์จแล้วนะคะ กดเริ่มนะคะ start ปุ๊บ มาดูกัน 23 นาที เราจะได้แบตขึ้นมาเท่าไหร่สำหรับตัว OnePlus 8 Pro ดูกันเลย ตอนนี้ 16 นาทีได้ 39% 50% แล้วนะคะ ตอนนี้ใช้เวลาเพียงแค่ 22 นาทีกว่าๆเท่านั้นค่ะ ก็คือเร็วกว่าที่เขาเคลมไว้อีกนะคะ ก็คือสามารถที่จะทำได้ถึง 50% ไปตามที่เขาเคลมจริงๆจ้า stop เลยนะคะ confirm ว่า ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 50% จริงๆนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู โอเค มาแล้วนะคะ เพื่อจะ confirm ว่าแบตเตอรี่ 50% ของแท้แน่นอนนะจ๊ะ ตามที่เขาเคลมค่ะ ถูกต้องนะคะ แล้วก็ warp charge ตัวที่เป็น wireless ก็สามารถทำได้เร็วจริงๆนะคะ เรื่องแบตเตอรี่เนี่ยทำได้ดีเลย และสิ่งที่ทาง OnePlus นะคะทำได้ดีมาโดยตลอดเลยคือเรื่องของ performance นั่นเองค่ะ ขึ้นชื่อว่าเป็น OnePlus 8 Pro นะคะ ต้องมากับชิปเซ็ตที่เจ๋งสุดๆ แน่นอนก็คือ Qualcomm Snapdragon 865 นะคะ ใส่ RAM มาให้ 12 กิกค่ะ ให้ ROM มา 256 กิก แล้วก็ยังนะคะ ระบบจัดเก็บข้อมูลเนี่ยจะเป็น UFS 3.0 อีกด้วย ทีนี้ค่ะ มันเหมาะกับการเล่นเกมยังไงบ้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมากับหน้าจอขนาดใหญ่ เดี๋ยวอุ้มขอเปิดให้ดู แล้วก็มากับตัว game mode นะคะ ตัว game mode ตัวนี้นะคะ เราสามารถที่จะเปิดตัว Fnatic Mode ได้ เพื่อที่อะไรบ้างบล็อก notification ให้หมดเลย น่ารำคาญเวลาเล่นเกมใช่ไหมคะ แล้วก็อะไรที่มันวิ่งอยู่เบื้องหลังเนี่ยช่างมันเลย ทุกอย่างต้องมาอยู่ที่เกมของเรานะคะ แล้วเราก็กดเปิดมันได้เลยกราฟิก Optimize ได้อีกด้วยนะคะ ก็มันจะ Optimize ทั้ง CPU GPU RAM นะคะ DND แล้วก็ Performance ต่างๆ ค่ะ ตัวนี้ก็จะเจ๋งมากๆ เรามากด Start Game กันเลย ตอนนี้กำลังติดเกมนี้นะคะ ก็คือตัว KartRider Rush Plus นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย กราฟิกมันแรงนะ อุ้มเปิดทุกอย่างเป็นแบบ HD แรงที่สุดเลยค่ะ จอตัวนี้นะคะ อย่างที่บอกไปว่าเป็นจอ Full HD Display ขนาด 6.78 นิ้ว สวยงามมากนะคะ แล้วก็ความคมชัดเนี่ยจะเป็นแบบ Quad HD Plus ค่ะ รองรับคอนเทนต์ที่เป็น HDR10 Plus และสำหรับคนที่ดู Netflix ตัวนี้ค่ะเป็นแบบ L1 ด้วยนะจ๊ะ ก็คือว่าสามารถดูคอนเทนต์ที่เป็นแบบ Full HD คมชัดได้ ลำโพงนะคะจะเป็น Stereo ค่ะ แล้วก็จะมีเรื่องของ Dolby Atmos เข้ามาให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ความคมชัดจะอยู่ที่ประมาณ 513 ppi เดี๋ยวอุ้มขอพามาเล่นเกมกันเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่าเมื่อคืนอุ้มเล่นทั้งคืนเลยนะคะ <laughs> ก็ถือว่าทำเรื่องของแบตแล้วก็เรื่องของความร้อนได้ดีนะ คือจัดการความร้อนได้ดี เครื่องมันก็อุ่นๆแหละมันตามปกตินะคะ แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าเล่นนานๆแล้วมันร้อนนะคะ ความแม่นยำของหน้าจอเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะเป็น 10 bit color ด้วยนะคะ มันก็จะมีการเกลี่ยสีที่สวยงามมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญคือ refresh rate เป็น 120 Hz ค่ะ เอาเป็นว่าจอดีมากนะคะ แล้วก็ performance ดีมาก เหมาะกับการเล่นเกมมากๆนะคะ และไอ้เกมนี้นะมันเพิ่งออกใหม่ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกราฟิกมันเนี่ยโอ้โห แม่เจ้าจัดมาให้แบบหนักๆเลยนะคะ ถึงเกมจะเป็นเกมที่แบบเอ้ยดู cute ๆน่ารักแข่งกันออนไลน์นะคะ เอาชนชนชนคนก็ดูอุ้มเล่นเกมไปก่อนนะ แล้วสำหรับคนที่ ห่วงว่า เอ๊ะ มันกันน้ำได้ไหม กันฝุ่นได้หรือเปล่านะคะ เผื่อแบบ เอ๊ะ เกิดน้ำหกลงไป ตัวนี้เนี่ยจะเป็น IP68 แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะคะ เรื่องของแบบ เอ๊ะ จะกันน้ำหรือเปล่ากันแน่นอน Wi-Fi นะคะ รองรับ Wi-Fi 6.0 ด้วย เพราะฉะนั้นใครที่ใช้ Wi-Fi 6.0 แล้วมันก็จะเร็วมากยิ่งขึ้น รับสัญญาณได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับตัว OnePlus 8 Pro มันเหมือนเป็นการแบบรวมทุกเทคโนโลยีที่ดีมากๆมาแล้วนะคะ ส่วน 5G ขอเล่าเรื่อง 5G นิดนึงละกัน 5G เนี่ยเขาจะรองรับคอนเทนต์ ตัวเครือข่ายนะคะที่เป็น 700 เมกะเฮิรตซ์เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้รองรับในไทย เร็วๆนี้นะคะ ถ้าดูจากกระแสทั้งหมดแล้ว นั่นแหละค่ะ อุ้มก็เล่นทั้งเกมนี้นะคะ แล้วก็เล่นตัวที่เป็น ROV แล้วก็เล่นตัวที่เป็น Speed Drifter เนาะ ก็ทุกเกมเนี่ยสามารถทำออกมาได้ดีมากๆเลย ทั้งเรื่องของการสัมผัสนะคะ การ touching เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะ ไม่ใช่แค่ ตาเราดูอะแต่ว่ามือของเรานะคะ เวลาเราแตะไปที่ปุ่มไหนก็ตามเนี่ย โดยเฉพาะเกมที่มันต้องใช้ความเร็วพวกนี้นะคะ มันจำเป็นจะต้องมีความแม่นยำ ซึ่งตัวนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวปึ๊บ โอเค เข้าเป็นที่ 3 เรียบร้อยนะคะ ก็อย่างที่บอกไปละค่ะว่าบางคนบอกว่า เอ๊ะ มันเกี่ยวกับมือถือไหม confirm ว่าการเล่นเกม performance ของคุณเกี่ยวกับมือถือแน่นอน มือถือที่ดีจะทำให้คุณเล่นเกมได้ดีขึ้นค่ะ นี่ confirm นะคะ ส่วนใครที่ชอบ cast เกมตัวนี้สามารถจะเลื่อนมานะคะ แล้วกดคำว่า Screen Cast ตรงนี้ได้เลยนะ มันก็จะไปหานะคะ ตัวที่เป็น wireless หรือว่าจะต่อสายก็ได้สำหรับคนที่ชอบ cast เกมนะคะ เอาเป็นว่าครบถ้วนสำหรับคนที่ชอบเล่นเกม และหน้าจอสวยงามจริงๆ อ่ะ ขออนุญาตเปิด Netflix ให้ชมกันนิดนึงนะคะ นี่แหละ และสำหรับใครที่ชอบดู Netflix น่าจะชอบนะคะ เหมือนที่ผมบอกไปว่ามันรองรับคอนเทนต์นะคะ ที่เป็น Full HD ก็คือดูพระราชาได้อย่างคมชัดมากๆนะคะ แล้วก็ดูคุณภาพสิ สวยจริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูหน้าจอกันชัดๆนิดนึงแล้วกันค่ะ ว่ามันเอ๊ะโค้งไหมหรือว่าไม่โค้งนะคะ มันก็จะโค้งที่ขอบด้านข้างสองข้างอยู่นะคะ มีความโค้งแต่ว่าก็หน้าจอเนี่ยค่อนข้างจะสุดขอบเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็กล้องหน้าจะอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นกล้องเล็กๆอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ การวางกล้องค่ะ ที่ด้านขวานะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็น สามารถจะเลื่อนได้นะคะ เลื่อนมาเป็นปุ่มเป็นแบบสั่นนะคะ หรือว่าปิดเสียงไปเลย silent ไปเลยนะคะ หรือว่าจะเปิดเสียงก็ได้จากตรงนี้เลื่อนเอาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีปุ่ม power อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงอยู่ฝั่งนี้ ด้านหลังค่ะ ก็จะวางกล้องเหมือนที่เห็นกันเนาะ วางเรียงลงมาเนาะ แล้วก็มีโลโก้ OnePlus อยู่ตรงนี้เขียนว่า OnePlus นะคะ ตัวนี้อะแดปเตอร์จะเป็น USB-C แน่นอนอยู่แล้วเนาะ แล้วก็สามารถที่จะ ใช้ลำโพงนะคะที่เป็น 2 ลำโพงก็คือสเตอริโอได้นะคะ โอเค อันนี้คือเรื่องของตัวเครื่องนะคะ ถือว่าน้ำหนักนิดนึงละกันตัวนี้หนัก 199 กรัมนะคะ แต่เหมือนที่ผมบอกไว้ตั้งแต่พรีวิวแหละ มันทำได้ดีมาก เพราะว่ามัน balance พอมัน balance เสร็จปุ๊บนะคะ เวลาเราถือเนี่ย สมมติต้องถือใช่ป่ะ มันใหญ่กว่ามืออุ้มแหละ แต่เรารู้สึกว่ามันเบากว่ามือถือที่น้ำหนักเท่ากันนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะ balance แล้วก็มีความบางเนาะทำให้รู้สึกว่าเป็น 199 กรัมที่แบบ เฮ้ย มันถึงเหรอ มันรู้สึกว่าถือได้สบายนะคะ ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ น่าจะติดใจ OnePlus 8 Pro เหมือนอุ้มไม่มากก็น้อยใช่ไหมล่ะ อุ้มเองนะคะ สิ่งที่ชอบมากที่สุดเลยก็คือเรื่องหน้าจอค่ะ เพราะว่าจอเนี่ยสวยงามจริงๆ ได้ 120 Hz ด้วยนะคะ แล้วก็รองรับคอนเทนต์ที่เป็น HDR10+ รวมทั้งดู Netflix ได้คมชัดสุดๆไปเลย เรื่องที่ 2 ที่ชอบมากก็คือเรื่องของ performance นะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะเล่นเกมบนเจ้าตัวนี้ถือเพลินๆได้ทั้งวันเลยอะและถึงน้ำหนักนะคะ ในสเปคจะบอกว่า 199 แต่อุ้มรู้สึกว่าเบากว่า 200 กรัมนะคะ ที่เครื่องอื่นๆที่เป็น flagship อีกด้วยค่ะ เอาเป็นว่าทุกอย่างนะคะ เช่นการชาร์จอะไรอย่างนี้ก็สามารถทำออกมาได้ดีตามที่เขาเคลมไว้เกือบทุกเรื่องหลังจาก test นะคะ ชอบเลยแหละ แล้วก็เรื่องของกล้องนะคะ ใครที่อยากหานะคะ มือถือที่ถ่ายกล้องถ่ายรูปง่ายๆ มีฟิลเตอร์ให้เล่นนะคะ พร้อมกับใช้งานหลายๆอย่างได้ง่ายๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซูม การถ่ายภาพแบบ Ultra Wide ที่คมชัดมากๆ แล้วก็ Nightscape 3.0 ถ่ายภาพในเวลากลางคืนก็ทำได้ดีเหมือนกันนะคะ ราคาของ OnePlus 8 Pro จริงๆ ทั้ง 2 รุ่น OnePlus แล้วก็ OnePlus 8 Pro เนี่ย จะมาพร้อมกับ RAM 12 GB นะคะ แล้วก็ให้ ROM มา 216 GB ทั้งคู่เลย ตัวนี้ OnePlus 8 Pro 34,990 บาท OnePlus 8 นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 28,990 บาท ความแตกต่างมันอยู่ประมาณนี้นะ
และพิเศษสุดๆค่ะ ถ้าใครซื้อเครื่องพร้อมกับแพ็กเกจ AIS นะคะ คุณจะได้รับส่วนลดค่าเครื่องสูงสุด 1,500 บาท แล้วก็ถ้าเป็นลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิมก็ลดเพิ่มมาอีก 1,000 บาทเลย ยังมีสิทธิ์ดู YouTube Premium นะคะ แล้วก็ AIS Play Family ฟรีสูงสุด 6 เดือน แล้วยังไม่หมดอีกค่ะ ยังได้รับชม Netflix นะคะ นาน 3 เดือนอีกด้วยค่ะ เห็นคุ้มแบบนี้ซื้อกับ AIS ได้เลย
ทีนี้นอกจากนี้มีอะไรที่แตกต่างกันอีกนะคะ เรื่องของสีค่ะ สีของตัว OnePlus 8 Pro เนี่ยจะมาพร้อมกับสีนี้ก็คือ Glacial Green ค่ะ และอีกสีหนึ่งก็คือ Ultramarine Blue ส่วนสีของ OnePlus 8 นะคะ ซึ่งสีนี้ผมชอบมากขอให้ชื่นชมนิดนึงค่ะ ตัวนี้คือ Interstellar Gold นะคะ ซึ่งสีมันจะออกไปเป็นแบบเหมือนคล้ายๆโลโก้ Instagram อะแต่ว่าสวยมากเลยจริงๆ อยากให้มีบนนี้นะคะ บน OnePlus 8 Pro ถ้ามีเนี่ยจะงามมากๆ อันนี้คือความแตกต่างที่ 2 นะคะ ความแตกต่างที่ 3 คือหน้าจอค่ะ หน้าจอขนาดของหน้าจอนะคะ จะแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยค่ะ ตัว OnePlus 8 Pro เนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่าเนาะ OnePlus 8 ก็จะเล็กกว่ากันนิดนึง แล้วก็ตัว OnePlus 8 เนี่ยจะเป็น 90 Hz นะคะ ตัว 8 Pro เนี่ยจะเป็น 120 Hz มีความแตกต่างเรื่องนี้ ตัวเครื่องเช่นเดียวกันค่ะ น้ำหนักของตัว OnePlus 8 ก็จะเบากว่า แต่ว่าจะไม่รองรับนะคะ เรื่องของกันน้ำกันฝุ่นเนาะ เพราะว่าตัวใหญ่เนี่ยจะมี IP68 มาให้ด้วยค่ะ เรื่องของกล้องนะคะ แตกต่างกันอย่างได้เห็นได้ชัดเลย เพราะว่าตัวกล้องของตัว Pro นะคะ จะเป็น Quad Camera ส่วนตัวกล้องของตัว 8 นะคะ จะเป็น 3 กล้องเนาะจะเป็น Wide Ultra Wide แล้วก็ Macro ค่ะ ก็จะแตกต่างกันประมาณนี้เนาะแล้วก็การชาร์จค่ะ ตัวเล็กนะคะจะไม่มี Wireless Charge แต่ว่าตัวโตเนี่ยจะเป็น Wireless Charge และที่สำคัญเป็นเทคโนโลยีใหม่เนาะก็คือสามารถที่จะชาร์จได้อย่างรวดเร็วอีกด้วยค่ะ ทีนี้เรื่องของแบตเตอรี่ของตัวเล็กเนี่ยจะอยู่ที่ 4,300 มิลลิแอมแปร์นะคะ ก็จะน้อยกว่าตัวใหญ่อยู่นิดนึงค่ะ ก็จะแตกต่างกันประมาณนี้เนาะ performance ใช้เป็น Snapdragon 865 เหมือนกันนะคะ RAM เท่ากัน ROM เท่ากันเหมือนที่บอกไปอ่ะประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวก่อนจะจบกันไปนะคะ วันนี้อยากจะสรุปนิดนึงละกันว่าเปิดตัวออกมาเนี่ยแอบตกใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่าหลังจากที่ได้ทดลองเล่น ทดลองใช้งานนะคะเราก็เอามารีวิวเอาแบบไม่ต้องอวยเลย อุ้มคิดว่ามันทำ performance ได้ดีจริงๆนะคะ แล้วสิ่งที่มันแพงขึ้นมันน่าจะเป็นเรื่องของ chipset แล้วก็เรื่องของการใส่นะคะ ตัวที่เป็น 5G เข้ามาอุ้มคิดว่าอย่างนั้นนะอ่ะเอาเป็นว่าฝากไว้ประมาณนี้นะคะสำหรับทั้ง OnePlus 8 แล้วก็ 8 Pro ใครที่อยากดูตัวอย่างภาพนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะให้ดูกันนะคะ ตัวอย่างภาพของตัว OnePlus 8 แล้วก็ขอจบด้วยประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ